ฮัลโหลฮัลโหล <coughs> ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล โยและนี่ก็เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน อยากฝากถึงนักเลงอยู่หน้าห้าน อย่าทำทรงว่าเก่งเป็นตาย่านมึงตั้งใจฟังนะถ้าตีกันแล้วมึงก็ต้องจ่ายตังค่าหมอลำมึงก็ต้องช่วยกันจ่ายกันทำทรงหัวแต่ตีในโหมดหยอกกันอุ่นอัวงานบุญแค่มันหมากัดกันและนี่คือผู้ใหญ่บ้านซาวของแท้คือผู้ใหญ่บ้านเมาถึงไหลจะไม่มีติดดาวแต่กูก็พร้อมโชว์พาวและกูไม่สนว่าใหญ่มาจากไหนลองตีกันถ้าพ่อมึงจ่ายไหวกูไม่ถามว่ารวยมาจากไหนตีกันเมื่อไหร่มึงต้องจ่ายค่าหมอลำในศาล motherfucker
คนนี้นี่เองนะครับแหมหาตั้งนานครับใน TikTok นี้มีการใช้แผ่นเสียงของบุคคลคนนี้ ซึ่งชื่อว่าทิดแอมนะครับก็เป็นไอดอลนะครับเป็น TikToker คนดังอยู่ในโลก TikTok ทำคอนเทนต์หลายอย่าง ปรากฏว่าเขามีการนำเนื้อร้องของเพลงธาตุทองซาวของยังโอมมาแปลงเป็นผู้ใหญ่บ้านซาว แผ่นเสียงนี้ถูก cover เต็ม TikTok ไปหมดครับเพราะว่ามันสุดยอดนะครับใส่เนื้อร้องอีสานไปนะครับหลายคนก็ไปเปิดนะครับในงานต่างๆเรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลตีคู่มากับธาตุทองซาวของหนุ่มยังโอมเลยก็ว่าได้ครับเนี่ยครับเพลงธาตุทองซาวของแรปเปอร์คนดังอย่างยังโอมแน่นอนว่าสงกรานต์นี้กระหึ่มทุกตรอกซอกซอยครับโด่งดังมากหลังปล่อย MV มานะครับเพลงออกมาเนี่ยถูกพูดถึงยิ่งไปอีกรวมไปถึงครับอีกี้ก็กระหึ่มโลกออนไลน์ไปตามๆกัน ล่าสุดในโลก TikTok นี้นะครับผู้ใช้ TikTok นะครับที่ถูกขนานนามว่าคือทิดแอมเนี่ยนะครับเขาปล่อยเพลงผู้ใหญ่บ้านซาวมาซึ่งมันดัดแปลงมาจากเพลงธาตุทองซาวนั่นแหละครับมาใส่เนื้อร้องของอีสานครับโดยขึ้นต้นเพลงว่าโยและนี่คือเสียงของผู้ใหญ่บ้านอยากจะฝากถึงนักเลงอยู่หน้าห้านอย่าทำทรงว่าเก่งเป็นตาย่านนี่โอ้โหเรียกได้ว่าเพลงนี้เนี่ยเนื้อเพลงเนี่ยสรุปว่าอย่าให้ใครเนี่ยมาตีกันหน้าห้านหมอลำไม่งั้นจะต้องโดนปรับโดยไม่สนว่าจะมีพ่อแม่เป็นใครด้วยปรากฏว่าพอทิดแอมปล่อยเพลงนี้ก็คือเขาไม่ได้ปล่อยหรอกครับเขาแค่เปลี่ยนทำนองเนื้อร้องเฉยๆลงใน TikTok เป็นกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนคนดูหลายล้านมากครับแล้วก็นำไป cover บางคนก็ไปถ่ายลำโพงนะครับในหมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านจริงๆแล้วก็ใส่แผ่นเสียงนี้ไปโอ้โหเต็ม TikTok ไปหมดครับ
ฮัลโหลฮัลโหล <coughs> ทดสอบทดสอบ ฮัลโหล โยและนี่ก็เสียงจากผู้ใหญ่บ้านอยากฝากถึงนักเลงอยู่หน้าห้านอย่าทำทรงว่าเก่งเป็นตาย่านมึงตั้งใจฟังนะถ้าตีกันแล้วมึงก็ต้องจ่ายตังค่าหมอลำมึงก็ต้องช่วยกันจ่ายกันทำทรงหัวแต่ตีในโหมดหยอกกันอุ่นอัวงานบุญแค่มันหมากัดกันและนี่คือผู้ใหญ่บ้านซาวของแท้คือผู้ใหญ่บ้านเมาถึงไหลจะไม่มีติดดาวแต่กูก็พร้อมโชว์พาวและกูไม่สนว่าใหญ่มาจากไหนลองตีกันถ้าพ่อมึงจ่ายไหวกูไม่ถามว่ารวยมาจากไหนตีกันเมื่อไหร่มึงต้องจ่ายค่าหมอลำในศาล motherfucker โยและนี่ก็เสียงจากผู้ใหญ่บ้านอยากฝากถึงนักเลงอยู่หน้าห้านอย่าทำทรงว่าเก่งเป็นตาย่านมึงตั้งใจฟังนะถ้าตีกันแล้วมึงก็ต้องจ่ายตังค่าหมอลำมึงก็ต้องช่วยกันจ่ายกันทำทรงหัวแต่ตีในโหมดหยอกกันอุ่นอัวงานบุญแค่มันมากัดกันและนี่คือผู้ใหญ่บ้านซาวของแท้คือผู้ใหญ่บ้านเมาถึงไหลจะไม่มีติดดาวแต่กูก็พร้อมโชว์พาวและกูไม่สนว่าใหญ่มาจากไหนลองตีกันถ้าพ่อมึงจ่ายไหวกูไม่ถามว่ารวยมาจากไหนตีกันเมื่อไหร่มึงต้องจ่ายค่าหมอลำไม่สา